ไหนบ้านแกอยู่ไหนล่ะ โอ้
ยังไม่ได้ครับ
สาระจะลองกิน
ได้
แต่กับกู
สวัสดีครับเราอยู่กับช่องพอได้หัวกันนะครับ วันนี้เรา เพื่อนออกมาพี่เพื่อนออกมาพี่ ได้มากลับไปขอช้อนใหม่นะครับ พี่ครับขอช้อนหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีกับช่องพอได้หัวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ดูพร้อมเพื่อนนะครับ ว้าวกำลังสู้ กำลังสู้กันได้น่าอินมากเลยครับ
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ได้อะไรรับประทานครับผม
เอ่อ
American fat breakfast
อะไร
ข้าวผัดไงข้าวผัด American breakfast
อะไรนะ ปู crab
โอ้พูดไม่รู้เรื่องกันเลย ไอ้นี้ก็เป็นโนบิตะแล้วครับ กินอันนี้ไง ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ
โดรายากิเฮียนี่ดังโง่อะไรอ่ะ
เหรอ อันนี้ก็จะ มี
แซนด์วิชหมูยอน้ำสลัด
แซนด์วิช อันนี้นะครับ
ข้าว ดิบ พริกแดง
อินเตอร์มากเลยครับสำหรับเมนู
ช่วยมอง มือเป็นไงนะ
ทำไมอยากรู้เหรออยากเห็นเหรอ อยากเข้ากล้อง ทำไมหล่อจัง
แบงค์ไม่มีใครพูดนะ
เวลาอยู่ในยูทูบก็จะหล่อนิดนึง คิดว่า เชื่อตามมารยาทนะ
มีการวงเล็บชนตามมารยาทนะ ไม่กินหรอกแบงค์ซาร่าไม่หิวเลย ซาร่าอิ่มแล้วเนี่ย
ไม่บังเจอกันแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนนะครับ พูด
เจอกันที่ชน
เรามันยังไม่เฉลยไง
ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันหมื่นแสง
ทำไม
ไปเจอกันที่ไหนกันดูเราจะไปดู กูเป็นไม่ได้ กูเป็นไม่ได้แล้ว ตรงนี้ไม่ได้
ได้ไหม
แพลว
L
ได้ไหนเนี่ย
เห็นไหมอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม คนมันจะสวยอะเนาะช่วยไม่ได้
มันต้องเป๊ะ มันต้อง
Yes.
โอเวอร์
แล้วดูสภาพฝั่งนี้
Nice, nice, nice.
ดูสภาพฝั่งนี้
มึงแต่งหน้ามาแล้วอ่ะ
โอ้โหฝั่งนี้ขาวมากเลย
ดีมาก
เออรถคันนี้อัดกี่คนครับ อันนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับ
ตี 4:54จ้า
ไปกันต่อ
จะไปไหนถึงแล้ว
เออตอนนี้เราก็ถึงหาดจอมเทียนแล้วนะครับ
โอ้ยเสียงยูทูบเบอร์ โง่ๆอีกแล้ว แต่ไม่มีเบียร์ตอกอ่ะ
เพิ่งขับไปอย่างนั้นแหละ
ยัดจมูกอ่ะ ขับรอบได้
เพื่อเราใส่ตาอย่าหัวเราะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อย่าเห็นไปบอกว่าแล้วไม่ผลหรอก
ถ้าเกิดเราไม่ไปจ้องมันอะมันได้ไหม อ่ะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พี่แบงค์ตั้งใจถ่ายเธอมากเลย อะไรก็เป็นคอนเทนต์ได้หมดซูมเข้าไปถึงรูจมูกแล้วอะ เพื่อนใส่คอนแทคเลนส์ก็เอาเป็นคอนเทนต์
ร้องไห้
น้ำตาไหล
อย่าเลยอย่าร้องไห้
ไม่เป็นไรเราแค่หนีแม่มาเที่ยวกันเอง
เขาเรียกว่าหนีที่ไหนมาไม่ได้บอก แต่กูรู้หมดทุกอย่าง
มึงก็หนีบ้างก็ได้เถอะ
วันนี้ก็สว่างนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้า
มีตามใจเขา
กูมีเงินสด ไอ้เหี้ยแล้วดูแบบยังไง แบบก็ดูไม่ได้
แบงค์เล่นโทรศัพท์ที่ไหนกัน
กูอยากได้
มึงก็ไปซื้อปาตั้งโกแล้วก็ไปขอเขาชาร์จแบต
กูบอกว่า
พี่เดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บนึง
ให้ไปเซเว่นไปเซเว่นจบ
มันชื่อว่าอะไรเนี่ยเหรอใช่ไหม
อืมน่ะ
ไปอีก
ไอสัตว์เอ้ย ไปอีกกูแพ้มากูก็ถูกดิ ของพี่มันว่าแก้วเรียงขวัญ
เนี่ย มึงคิดว่าหน้ากูตลกมากเหรอ
อย่าคิด
โอ๊ยแต่ตลกที่อะไรกันนะ หาที่พักให้ได้ก่อนเนาะ
เฮ้ย
อย่าพี่
แล้ว มึงก็ยังจะติดคอนเทนต์กันอีกโอ๊ยแค่มึงด่าดิ
กูบอกว่าให้หยุดเล่น ไปต้องโกไหม
มึงว่าต้องโกอีกแล้ว
น่ากินอยู่นะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลอะไร
ครับ
คุยโทรศัพท์อยู่
ไม่รู้ทุกอย่าง
จริงไหมคะ
ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยช่วยแจ้งให้กูทราบที
อ๋อ พัทยาค่ะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแบตหมด
กูคิดว่าคุยจริงสันดานหมา
กูก็บอกอยู่แบตโทรศัพท์อะ
เหนื่อยวะ
ถ่ายอยู่ดีกูก็ได้กับที่ไก่ย่าง
ไก่ย่างอะไร
ไหนอุ้ยมึงอยากกินมากเลยไก่ย่างควันเยอะๆแบบเนี้ย
อ๋อ ไม่จอดวะ
เออแม่งเลย
ตะวันรู้ไหมพี่หิว พี่ว่าพี่หิวแล้วนะ เลิก
เลิกกันมึงอะหยุดหยุดหยุด จะอ้วกแล้วแหละ
หัวเราะยังไง
โอ๊ย เดี๋ยวคนขับขับไปถึงเป้าหมาย
เชื่อ เอาผมมา
มีรอบใจ โยนไปให้มึงแล้ว
ชวนมึงไปกู
อย่าตลกนะมันจะหิวเราใช้พลังงานเยอะแล้วมันก็จะหิวมากกว่าเดิม
เยี่ยวกูจะแตก
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเมื่อกี้เยี่ยวกูตด
แบงค์ เมื่อไหร่มึงจะหยุดวะ
แบตมึงหมดไปบ้างปะ แบตมึงเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
แบตมึงหมดยัง แบงค์หยุดแต่แบงค์คอยดูบ้านแก้วนะถ้ามึงเป็นไม้เป็นปูนแล้วกูจะตบให้ดู
มัน แล้วถ้าไม่เป็นปูนต้องเป็นอะไร
ก็เป็นแก้วไง
มันแก้วอะ
แก้วขมิ้นซะด้วยนะ
อะไร แกเชื่อมโยงที่หนึ่ง นี่เหรอมันแก้ว แก้วไม่ใช่มึง
แก้วทอง
แก้วปิ้งไก่
อะไร อะไร
เคยฟังไหม
ไม่ได้แบงค์
โอ้โห ถ่ายซอยที่ไอ้เหี้ย เที่ยงแล้วเราจะเก็บของออกกันเลยปะ
อันนี้ป้าส
ไหนบ้านแก้วอยู่ไหนล่ะ โอ้โหบ้านสวนสุขยังขนาดนี้บ้านแก้วคงจะขนาดไหนวะเนี่ย อาจจะดีอาจจะดี โอ้โห ก็ตึงลงมาแห่ง
อุ้ยคนเยอะ
อุ้ยคนเยอะ นี่ไงสวยจะรูปจูบไม่หอม
เออละเออละ
นี่
มาไว้อะค่ะพี่
ตอนนี้น้ำมันไม่ไหล
ตอนนี้น้ำไม่ไหลเลยครับ
ไหลตอนไหนคะ
อะไรนะ
ถ้าน้องไม่หยุดถ่ายพี่เริ่มจะใส่ลม
น้ำมันไม่ไหล2 ชั่วโมง
แม่มึง ทำไมน้ำไม่ไหล
ก็น้ำไม่ไหล2 ชั่วโมงทำไงดี
พี่ซาร่าจะล้างกี่อัน
น่าจะ ช่วงนี้เวลากี่โมงครับผม
บ่ายสาม
พร้อมแล้วจัดผม
บ่ายสี่
บ่าย 3ตอนนี้เราก็พามาดาม
ไปถามอะไรไปถาม59
กำลังพามาดามทั้งหลายมาแบบมากินเหยื่อครับผม เนี่ยครับคนนี้อาบแดด ว่าไงมาดาม
มาแล้ว
หล่อมากเลยอ่ะ
มึงวันนี้มึงพูดคำว่าหลอกกี่รอบแล้ว
คุณเป็นอะไรเหรอคะ
พอดีว่ารถมันพลิกคว่ำนิดหน่อยครับ ไม่ได้เมาเลยนะครับรถมัน
แบงค์คะซาร่าช่วย
อย่านะล้างแก้ก่อน
โอ้ยยังจะล้างแก้วตะวันแรง
ไม่
ตะวันพี่ช่วย ตะวันพี่ช่วยถ่ายคลิป
ดู
แล้วก็คว่ำโต๊ะให้หมดเลยรถมันดีนะ
เออแต่กับกู
ได้อะไรนะรถเดวิดมี
เออมาเดวิด ปวดจะแบงรับ
รอ ดูยูทูบเบอร์เนี่ย
เราดูเหรอ
โอ้ถ่ายตอนนี้เลย
แฟนคลับเลย
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยัง เธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน จะบอกให้ฟังว่าฉันรักเธอ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เธอช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขา